MotorBee Slow Life Indie สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วกับผม MotorBee นะครับ วันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาสถานที่แห่งหนึ่ง ที่นี่เรียกว่าโรชาคาเฟ่หากทุกท่านเข้ามาดูแล้ว ช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยกับบรรยากาศรอบๆที่นี่นะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าสถานที่แห่งนี้จัดแต่งได้สวยงามมากนะครับ เป็นร้านกาแฟ พร้อมกับอาหารเครื่องดื่มอีกเยอะแยะมากมาย พร้อมเสิร์ฟกับบรรยากาศที่สวยงามอารามตาอย่างแน่นอนนะครับ ผมที่นี่จัดแต่ง อยู่ในความแบบสไตล์ตะวันตกนะครับท่านผู้ชม ดูเลยครับบรรยากาศแบบสวยงามอารามตานะครับ ผมมาแล้วนึกถึงร้าน นึกถึงหนังเลยนะฮะเรื่องแดร็กคูล่าอะไรอย่างนี้นะครับผม นะฮะ ร้านโรชาคาเฟ่นะครับ เราตั้งอยู่ที่บ้านซอโออำเภอโพพระจังหวัดตากนะครับผมนะบรรยากาศที่นี่ผมไม่อยากจะพูดเยอะครับ ดีมากจริงๆทำให้ผมนึกสมัยตอนที่ผมเรียนอยู่นิวยอร์กนะครับมาแล้วมาโตที่อิตาลีนะฮะที่นี่ออกแนวตะวันตกนะครับผมนะฮะ วันนี้ที่ผมมาเนี่ยบรรยากาศเนี่ยผมไม่อยากจะคุยเยอะเลยท่านผู้ชมนะฝนตกอ่อยๆนะครับมีฝนปล่อยปลายเล็กน้อยบรรยากาศครึ้มได้ feeling ที่ดีมากเลยที่นี่พลาดไม่ได้เลยใช่ไหมหนู ใช่เลยครับพลาดอะไรวะ นะครับผมนะพื้นที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเข้ามาดูแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมให้กด sub ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะพลาดไม่ได้กับผู้มาเยือนที่นี่ต้องถ่ายรูปเพราะมุมถ่ายรูปที่นี่เยอะมากมายก่ายกองนะครับผมและเป็นมุมดีๆสวยๆแจ่มแววเชวับฉวับเดืองเลยนะฮะเอา หนูไปยืนให้น้าหน่อยเดี๋ยวน้าขอถ่ายหน่อยครับ อย่าลืมเก๊กอย่าลืมเก๊กเอ้า1 2 3เก๊กหน่อยเก๊กหน่อยเอ้ยแก้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบดิครับ ต่อเลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เราไปร้านกาแฟโรชาคาเฟ่กันมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังกลับไปที่แม่สอดนะครับผมก็มาแวะที่น้ำตกธารารักษ์นะครับน้ำตกที่แห่งนี้ก็เป็นน้ำตกริมทางอีกที่หนึ่งที่สวยงาม นะครับมีสระข้างหน้าน้ำตกก็สวยงามนะครับเราก็จะมาถ่ายรูป บรรยากาศสวยๆที่นี่ได้เยอะแยะมากมายครับ สวัสดีครับก็เหมือนที่ท่านเห็นนะครับผมนะว่าที่เนี่ยก็ใครอยากจะซื้ออาหารปลา มาให้ปลาอาหารปลาที่นี่ก็ได้นะครับถุงละ20 บาทนะฮะหรือว่า50 บาทแล้วแต่จิตศรัทธาของแต่ละคนนะครับก็เหมือนกับได้ทำบุญนะฮะที่นี่ก็มีทั้งปลานิลปลาคราฟปลาเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องบอกนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับก็มีพื้นที่ไว้สำหรับเล่นน้ำด้วยนะครับแต่ก็เขายังไม่อนุญาตนะฮะเพราะเนื่องด้วยช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็กลัวว่าเกิดอันตรายนะครับผมนะฮะจะมาถ่ายรูปเอาวิวสวยงามที่นี่ก็ได้บรรยากาศเย็นสบายนะครับผมนะฮะที่นี่ต้องบอกเลยโอ้โหแบบสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะครับผมนะฮะ นี่ก็ฝนเริ่มใหม่ก็ตามผมมาจากร้านโรชายังไม่พอมาถึงที่นี่เลยซ้ำโอ้โหผมอยากจะเชื่อเลยท่านผู้ชมนะฮะก็ใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับผม MotorBee ด้วยนะครับ วิธีให้อาหารปลานะฮะนี่กระจายความเสี่ยง จบแค่นี้พอแล้วก็มาให้ตรงนี้
อ้าว มันไม่มี
โอ้นี่ปลาตัวนี้จะได้กิน ธรรมดาที่ไหนฮะ โอ้แม่ปลาใหญ่มา
มันมาที่นี่แหละมันได้กลิ่นไง
ท่านผู้ชมดูครับดูโอ้โหปลามารยาทดีปลาอะไรเอ่ย
ปะครับ
ฮะ ปลาครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับในวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ได้ดื่มกาแฟมาเที่ยวน้ำตก นะครับผมถือว่าบรรยากาศดีนะครับในเรื่องของธรรมชาตินะครับสวยงามนะครับดูด้านหลังผมนี้ครับน้ำตกธารารักษ์สวยงามนะครับ นะ ก็คือว่าเป็นน้ำตกที่อยู่เนี่ย คือเขาจะมีพื้นที่เล่นนะฮะพื้นที่บริเวณให้เล่นแต่ช่วงนี้มันหน้าฝนนะฮะมันก็ไม่เหมาะที่จะเล่น นะครับผมนะฮะก็กลัวอันตรายต่างๆนะครับผมนะฮะบริเวณนี้ก็เป็นขนาดสระยิ่งใหญ่นะครับผมมีปลาเยอะแยะนะครับก็ให้อาหารปลาได้นะครับแต่ก็ ของดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาดื่มหรือว่า เอามาจำหน่ายทุกชนิดที่นี่ชาวบ้านเขาขอร้องนะครับ นะวันนี้นี่ก็นึกถึงเลยเพลง ทำไมเธอน่ารักเบาเบาโอทาน่ารักเบาเบา <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะฮะ MotorBee ก็จากลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ